ธรรมและวินัยทั้งหมดเนี่ยเป็นของ พระพุทธเจ้าสมณะโคดม นะ โคตมะ ก็คือโคดมโคตร สมัยพุทธกาลเนี่ยเขาเรียกโคตรกันนี่ เขาไม่ได้เรียกชื่อกันนะเขาเรียกเรียกเอา อาโคตร คนอย่างนี้ แต่ยุคปัจจุบันนี้ถ้าเรียกโคตรอย่างนี้นะโกรธกัน เห็นไหมล่ะเออโคตรนี้ไม่ดีโคตรนี้ แต่ยุคสมัยครั้งพุทธกาลนี่ เรียกกันว่า เอาโคตรว่าโคตรสมณะโคดม หรือไม่งั้นก็เรียกชื่อแม่อย่างนี้ เอาชื่อแม่มาใส่ เป็นชื่อของตนเองก็มีอย่างเงี้ย ครั้งสมัยพุทธกาลจะเป็นเช่นนี้ ดีแล้วนะที่ท่านท่านให้อนุญาตให้เราไปก็ดีแล้วนะ ถ้าท่านว่าแล้วเดี๋ยวก็ไปขัดกับท่านมันก็ไม่เหมาะอีก ดีแล้วนะ ก็คิดอยู่ว่าคงเป็นเช่นนี้แหละนะเพราะเราไปในสิ่งที่มันถูกต้องนะ เราไปปฏิบัติ นะ ปฏิบัตินี่มัน มันดีอยู่แล้วนะมันมีทั้ง การปฏิบัตินี่คือการเดินมรรคนี่นะเดินมรรคนี่มันมีทั้ง การรักษาศีล นะสมาธิปัญญาอันนี้คือการเดินมรรคนะไม่ใช่เดินมรรคนี่มีอยู่อย่างเดียวไม่ใช่นะเดินวิปัสสนาอย่างเดียวเห็นการเกิดการดับอย่างเดียวนั้นไม่ได้ แต่เมื่อเห็นการเกิดการดับแล้วเนี่ย ศีลมันก็จะอยู่ครบของมันเองอย่างที่หลวงพ่อเคยบอกไว้ให้บ่อยๆนั่นแหละ นะศีลมันก็จะครบของมันเอง ถ้าหากเราตั้งใจ รักษาศีลเนี่ยตั้งใจยังไงมันก็รักษาไม่ได้ เพราะเราตั้งใจที่จะรักษามันอยู่ นะ ได้สังเกตดูอยู่นะผู้ที่ไปรักษาศีลอยู่ที่ในวัด บางคนบางท่านท่านก็ไปอยู่หลายเดือนนะ อ่าสองเดือนบ้างสามเดือนบ้างหกเดือนบ้างนะไม่ใช่ไปห้าวันเจ็ดวันไม่ใช่นะ มีนะ สังเกตดู เขารักษาศีลนี่รักษาแต่เฉพาะ ป้องกันได้แต่เฉพาะกายกับวาจาเท่านั้นเอง แต่ไม่ถึงจิตถึงใจเขา ศีลไม่เข้าถึงจิตถึงใจ คนส่วนใหญ่ก็เช่นเดียวกัน พยายามมองดูอยู่เหมือนกัน ผู้ที่ไปวัดไปอะไรก็เช่นเดียวกัน นะ ศีลนี่เขาพยายามระมัดระวังในตัวของตัวเองเท่านั้นเอง แล้วไม่กล้าที่จะพูดอะไรออกมาให้มาก บางคนก็พูดออกมา แต่ ภายในจิตใจของแต่ละคน คนที่พูดหรือไม่พูดนั่นน่ะ ป้องกันจิตของตนเองไม่ได้ จิตใจนี่คิดว้าวุ่นวุ่นวาย บางทีก็มีความอิจฉาริษยา เกิดขึ้นมาภายในจิตในใจของตนเอง นี่คือการรักษาที่ยังไม่ถูกต้อง ยังทำผิดอยู่ อย่างใหญ่หลวงเลยโดยซ้ำไปในข้อนี้ นะ เราไปสมาทานแล้วเนี่ยนะ แล้วตัวเราก็ทำไม่ได้ในตัวนี้ อันตรายนะ อันตรายที่สุดเลย เพราะเมื่อสมาทานแล้ว เหมือนเราไป ทำต่อหน้า คำสัตย์ของพระพุทธเจ้าแล้วอย่างเงี้ยนะ แล้วเราก็ทำไม่ได้ ส่วนใหญ่จะเป็นเช่นนี้ที่ได้ได้เฝ้าดูผู้ที่ไปรักษาศีล นะ จิตวุ่นวายนะ แต่ก็ยังดีกว่าที่ไม่ได้ทำอะไรซะเลย นะ ถ้าหากทำอย่างนี้นี่ เพราะว่าเมื่อก่อนอาตมาก็เคย เคยทำอยู่นะ เคยทำการรักษาศีลก็เคยทำ แต่อาตมาเนี่ยทำเนี่ยคือทำอยู่บ้านเลย ไม่ได้ได้ไม่ได้ไปวัดนะ ไปแต่วัดนี่ไปไปทุกวัน รักษาศีลของตนเอง แต่คือว่าไม่ได้ไปนอนอยู่ที่วัดสมัยที่เป็นโยมไม่ได้ไปนอน ได้แต่รักษาศีลอยู่ตลอด แม้แต่ว่า เมื่อก่อน อาตมาก็มีครอบครัว อยู่กับครอบครัว อยู่กับคู่ชีวิตของอาตมานี่ อาตมาไม่ต้องแยกห้องนอนกัน ไม่ได้นอนด้วยกันเลย ขณะที่เป็นโยมอยู่นั่น แยกห้องนอนกันนอนกันคนละห้อง ไม่ได้นอนรวมกัน อาตมาพยายามรักษาศีลในตัวนี้ให้ ให้อยู่ได้อย่างดี หลังจากนั้นมาไม่นาน ก็ไม่ได้พยายามรักษาแล้ว มันเป็นของมันเองโดยอัตโนมัติ รับอาหารอาตมาก็รับเพียงมื้อเดียวเท่านั้นเองตอนที่เป็นโยมอยู่ อาตมาถือเคร่ง นะ ตอนนั้นใหม่ๆนี้ก็ทนทุกข์กับมันอยู่เหมือนกัน เพราะว่าเคยรับอาหารเนี่ยนะวันหนึ่ง ไม่ต้องว่าสามมื้อหรอกสี่ห้ามื้อโดยซ้ำไป บางทีดูทีวีแล้ว ฉันเอ่อรับอาหารตอนเย็นแล้วสี่ห้าโมงแล้วเนี่ยนะ ตอนเย็นมาแล้วก็ ดูทีวีก็หิว หิวก็ต้องกินอีก เนี่ย ก่อนจะนอนนอนไม่หลับต้องลุกตื่นขึ้นมามากินอีกอย่างเนี้ย เอ่อหลายมื้อ แล้วก็พยายามทำตนเองนะให้ ในในกรอบของศีล แล้วก็มาทำมารับอาหารมื้อเดียว ใหม่ๆมันก็ทนทุกข์อยู่เหมือนกัน นะ พยายามทำอยู่ แต่พอได้สักระยะหนึ่งเท่านั้นเอง นะ ได้สักระยะหนึ่งไม่นานนะ ใช้เวลาไม่ถึงสองอาทิตย์โดยซ้ำไป มันก็เป็นอัตโนมัติของมันแล้วทีนี้ มันอยู่ได้อย่างสบายเลยทีนี้ ไม่รับแล้วอาหาร รับแต่น้ำทำทุกสิ่งทุกอย่าง ศีลที่สองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อที่พระรักษากันนั้น อาตมาเอามาดูทั้งหมดเลย อาตมาทำได้ทั้งหมด และก็ทำได้มากกว่าศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดโดยซ้ำไป ในขณะที่อาตมาเป็นโยมอยู่นั้น อาตมาได้ตรวจสอบดูภายในจิตในใจของตนเองแล้ว ไปดูในหนังสือในตำรับตำราพระวินัยที่พระพุทธเจ้ามีบัญญัติไว้นั้น อาตมาทำแล้ว ครบถ้วนสมบูรณ์ดี แล้วก็ นอกเหนือจากนั้นอีกยังมีอีกมากมาย เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อเราปฏิบัติแล้วเนี่ย มันจะไม่มากระทบจิตของเราเลยแม้แต่น้อย มันก็จะออกจากจิตจากใจของเราไปหมด ไม่ว่าศีลนั้นจะมีเป็นหมื่นข้อก็แล้วแต่นะ ศีลที่ว่าสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อนี้ศีล ศีลเป็นประธานศีลเท่านั้นเองนะ ของพระ ประธานศีลมีสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ แต่ที่จริงๆแล้วในรายละเอียดจริงๆแล้ว ภายในที่มีบันทึกไว้ในพระไตรปิฎก ตั้งแต่เล่มที่หนึ่งมาถึงเล่มที่แปดที่เก้าเนี่ยนะ จะมีรวมกันอยู่ ประมาณ เก้าพัน กว่าข้อนี่แหละนะ โดยประมาณนะ ถ้าถ้าจำไม่ผิดนะ ก็เคยนับไว้อยู่เหมือนกันในตัวนี้ และก็มีอยู่ในเล่มต่อต่อไปอีก ที่หยิบยกเอามาอ้างอีก ที่ไม่มีอยู่ในเล่มที่หนึ่งถึงเล่มที่แปดนี้ ไม่มีแต่มีอยู่ในเล่มอื่นๆ นอกจากนั้นนั่นแหละ อาตมาก็ คิดว่ามันมีเป็นหมื่นข้อก็ทำได้ เพราะว่าเมื่อเราปฏิบัติดีแล้ว ปฏิบัติชอบแล้ว ภายในจิตในใจของเรามันจะไม่มีอะไรเข้ามาแตะต้องได้เลย ศีลไม่ต้องพูดถึงเลย หายไปจากจิตจากใจหมด เพราะมันเป็นปกติของมันหมดแล้ว นี่แหละคือคำสอนของพระพุทธเจ้า เมื่อมันหมดไปจากจิตจากใจแล้วนั่นน่ะ เราก็จะพบความสุข เป็นปกติแท้อย่างแน่นอน เพราะศีลนั่นคือแปลว่าปกติอยู่แล้ว นะ ถ้าหากใครยังพยายามทำอยู่ แต่ก็ยังดี ใหม่ๆก็ต้องพยายามทำนะ ถ้าไม่พยายามทำ เราก็ไม่ได้ลงมือทำสักที นะ เพราะคนเราเกิดมาแล้วต้องทำส่วนนี้ ถ้าหากเราไม่ทำในขณะที่เป็นมนุษย์แล้ว เราจะทำตอนไหนล่ะ ยังไม่แน่เลยว่าอีกภพต่อไปนั้นเราจะได้เกิดมาเป็นมนุษย์อีกไหม จะได้เกิดมาเป็นคนอีกไหม มันไม่แน่ถ้าหากว่าเราศีลยังไม่ครบ เนี่ย กายวาจาใจทั้งหมดนี้ยังไม่ครบถ้วนสมบูรณ์ อย่าทำแต่ กายป้องกันกายป้องกันวาจาเท่านั้น ไม่ได้ต้องให้มันถึงจิตถึงใจจริงๆ การที่จะให้มันถึงจิตถึงใจจริงๆ มันก็ ต้องมาเรียนรู้วิปัสสนานี่แหละ คือ กายเวทนาจิตธรรมนี่แหละนะมาเรียนรู้รูปกับนาม นี่แหละนะมาเรียนรู้กายกับใจนี่แหละเมื่อเรียนรู้แล้ว นะมันจะป้องกันเราได้หมดทุกสิ่งทุกอย่างเลยคำสอนพระพุทธเจ้านี้เพราะว่าทำแล้วได้ผลแล้วอาตมาถึงกล้าพูดออกมาอย่างเต็มปากเต็มคำของอาตมาว่าทำแล้วสำเร็จจริงๆในตัวนี้ทำให้ตนเองมีความสุขนะเมื่ออาตมาทำแล้วได้ผลแล้วอาตมาก็ บอกต่อคนที่อยู่ในครอบครัวเดียวกันเมื่อก่อนตอนเป็นโยมนะครอบครัวเดียวกัน ดีนะที่ครอบครัวของอาตมาในขณะนั้นก็ พออาตมาบอกให้ทำอะไรเขาก็ทำตามนั้นหมดเลยแล้วเขาก็เกิดผลขึ้นมาภายในจิตในใจของเขาแล้วก็ขยายวงกว้างออกกว้างออกกว้างออกจนมาถึงพวกเรานั่นแหละนะอยู่ในขณะนี้แล้วก็บ้านของโยมวิไลก็ได้นิมนต์อาตมามาก็หลายครั้งแล้วนะก็อยากจะเทศให้ฟังแต่ละครั้งละครั้งนั้นก็อยากจะให้เข้าไปถึงจิตถึงใจอย่าทำอะไรที่มันไม่ถึงจิตถึงใจ การที่ทำให้มันถึงจิตถึงใจนั้นต้องลงมือปฏิบัติจริงๆแล้วมันจะเกิดผลเกิดประโยชน์กับจิตกับใจของเรา เราจะมีความสุขตั้งแต่ภพชาตินี้แหละไม่ใช่ว่าตายไปแล้วจะไปพบความสุขมันเป็นไปไม่ได้เราจะต้องมีความสุขก่อน เมื่อเรามีความสุขแล้วภายในจิตในใจเราว่างปราศจากซึ่งของสมมุติทั้งหลายแล้วว่างจากอารมณ์ทั้งหลายแล้วว่างจากนามขันธ์แล้วเนี่ยเราจะพบกับความสุขนั่นแหละเมื่อเราพบความสุขแล้ว เราเมื่อหมดลมหายใจไปเราก็จะพบกับความสุขเช่นเดียวกัน ไม่ใช่ว่าเราปรารถนาที่อยากจะไปเกิดเป็นเทวดาแต่เรากลับมาทำผิดศีลห้าซะมันเป็นไปไม่ได้แม้แต่เป็นมนุษย์ได้ร่างเน่าเน่าเหม็นเหม็นก็ยังเป็นไปไม่ได้ เนี่ยนะเทวดาก็อย่าไปปรารถนาเลยพรหมก็อย่าไปปรารถนาเลยไม่ต้องให้ปรารถนาหรอกนะปรารถนาที่ไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอย่างดีกว่า เป็นพรหมก็มีทุกข์ ทุกข์แบบพรหมนั่นแหละ นะ เป็นเทวดาก็มีทุกข์มีทุกข์แบบเทวดานั่นแหละ เป็นมนุษย์ ก็ทุกข์ทุกข์แบบมนุษย์นั่นแหละ นะ มันก็เปรียบเสมือนหนึ่งว่าคน มีเงินคนรวย ก็มีทุกข์แบบคนรวยนั่นแหละคนจนก็มีทุกข์แบบคนจนนั่นแหละคนปานกลางก็มีทุกข์แบบคนปานกลางนั่นแหละเทวดากับพรหมก็เช่นเดียวกันเราอย่าไปปรารถนาในสิ่งนั้นแต่เมื่อเรา แต่เมื่อเราทำแล้วมันไม่สามารถที่จะเข้าไปสู่ยัง แดนที่ปลอดภัยได้ก็ยังดีดีกว่าที่จะต้องไปเป็นเดรัจฉาน ไปเป็นอสุรกายเป็นเปรตแล้วก็เป็นสัตว์นรกกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกทีหนึ่งก็ยังดีเพื่อที่จะได้มาปฏิบัติธรรม ทุกๆคนที่เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วเนี่ยนะเพื่อที่จะได้มาปฏิบัติธรรมเท่านั้นเองนะพอตนเองเนี่ย หมดลมหายใจตายจากโลกนี้ไปแล้วไปเป็นผีอย่างเนี้ยไปเป็นเปรตอย่างเนี้ยพอไปเป็นสิ่งเหล่านี้แล้ว รู้แล้วทีนี้ว่าตนเองเคยทำกรรมอะไรไว้ตนเองทำกรรมไม่ดีไว้ตนเองถึงมารับกรรมเช่นนี้รู้แล้ว เห็นผู้ที่เป็นสมณะ เมื่อปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วเนี่ยมีแต่เทวดาเข้ามาห้อมล้อมมีแต่พรหมลงมาเพื่อที่จะมาฟังธรรมทั้งนั้นเขาก็รู้แล้วทีนี้เอออยากจะปรารถนามาเกิดเป็นมนุษย์แล้วก็จะได้ตั้งใจปฏิบัตินี่แล้วเหล่าเทพเหล่าพรหมทั้งหลายเหล่านั้นก็พูดคุยกันเพราะว่าเขาก็มาปฏิบัติธรรมตอนที่เป็นมนุษย์นั่นแหละ เราได้เปรียบแล้วตอนที่เป็นมนุษย์นี้เราสามารถที่จะเลือก อนาคตของเราได้ อนาคตของเราอยากจะไปเป็นเดรัจฉาน เราก็สามารถทำได้นี่เราก็หลงอยู่อย่างนั้นแหละเป็นเดรัจฉานนะอนาคตเราทำได้เลือกได้นี่จะเป็นมนุษย์ก็ได้เป็นเทวดาก็ได้เป็นพรหมก็ได้การเกิดเป็นมนุษย์นี่ได้เปรียบเพราะไม่สามารถที่จะเลือกเกิดของตนเองได้เลย เนี่ยถ้าเป็นเดรัจฉานมันก็หลงอยู่นั่นแหละ หลงไม่มีวันจบไม่สิ้นสักทีไม่รู้อะไรเป็นอะไร พอเกิดเป็นมนุษย์มาอีกก็ไม่ได้ปฏิบัติธรรมเมื่อไม่ได้ปฏิบัติธรรมก็เป็นคนหลงอีกเมื่อเป็นคนหลงอีกนี่ก็ไปเป็นตายไปก็ไปเป็นเดรัจฉานเท่านั้นเอง พอไปเป็นเทวดา เมื่อไม่ได้ปฏิบัติธรรมได้แต่ทำบุญเท่านั้นเองได้แต่ทำคุณงามความดีก็ไปหลงอยู่ข้างบนอีกหลงกับความสุขที่มีอยู่ ที่ว่ามันมีทุกข์แบบเทวดานี่ก็คือทุกข์แบบเทวดาความสุขก็คือความสุขนี่เทวดามันมีความสุขก็ไปหลงอยู่กับความสุข บางคนบางตนที่เป็นเทวดาแล้วเนี่ยนะก็หลงละเลงกับความสุขจนข้าวปลาอาหารไม่รับแล้วเมื่อไม่รับข้าวปลาอาหารลืมหลงหลงลืมลืมไปหมดแล้วเนี่ยร่างกายก็สู้ผอมนะมีเหงื่อออกเพราะเทวดานี่เขาจะไม่มีเหงื่อนะถ้าเหงื่อออกที่จักแร้แล้วเนี่ยเขารู้แล้วว่าเขาจะต้องตายอย่างแน่นอนมันไปเร็วเหงื่อเทวดาจะออกตรงจักแร้นะเขาไม่ได้เขาไม่มีผิวพรรณอย่างพวกเรา นะถ้าผิวพรรณเขาพอเริ่มเศร้าหมองเหงื่อออกแล้วนี่เขาจะไปแล้วเนี่ยนะมัวหลงอยู่คิดว่าอายุตนเองยืนยาวนะเราพรหมทั้งหลายก็หลงกันอยู่ถ้าหากไม่ได้เรียนรู้คำสอนของพระพุทธเจ้า เราเป็นมนุษย์แล้วเนี่ย ได้พบพระพุทธศาสนาแล้วเนี่ยสมควรเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมาปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าการเกิดเป็นมนุษย์มันไม่ใช่ง่ายๆ เนี่ยไม่ง่ายเลยการเกิดเป็นมนุษย์นี้พระพุทธเจ้าถึงเปรียบไว้นั่นแหละว่าเหมือนเอาแอกเนี่ยเหมือน มีแอกนะแอก แล้วก็แอกไม้ไผ่เนี่ยเจาะรูไว้หนึ่งรูเนี่ยแหละแล้วก็เอาไปโยนลงน้ำทะเล น้ำทะเลนั้นก็เป็นน้ำทะเลที่ไม่มีฝั่ง นะคือเปรียบก็เหมือนโลกนี้ทั้งโลกไม่มีบ้านไม่มีแผ่นดินเป็นแต่น้ำทะเลทั้งหมด แอกตัวนี้ก็ถูกลมทางทิศเหนือพัดล่องลอยไปทางทิศใต้ ถูกลมทางทิศใต้พัดล่องลอยขึ้นมาทางทิศเหนือ ถูกลมทางทิศตะวันออกพัดล่องลอยมาทางทิศตะวันตก ถูกลมทางทิศตะวันตกพัดล่องลอยไปทางทิศตะวันออก สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันอยู่อย่างนี้แหละ แล้วในน้ำทะเลนั้นจะมีเต่าตาบอดอยู่ตัวหนึ่ง นี่แล้วเมื่อไหร่ล่ะเต่าตาบอดหนึ่งร้อยปีไหนเต่าตาบอดตัวนี้จะโผล่ขึ้นมา ผิวน้ำครั้งหนึ่ง พระพุทธเจ้าก็ถามเหล่าภิกษุทั้งหลายว่าแล้วร้อยปีไหนล่ะ เต่าตาบอดตัวนี้จะโผล่ขึ้นมาแล้วเอาหัวของเขาผสมใส่กับรูไม้ไผ่นั่น เหล่าภิกษุก็ตอบพระพุทธเจ้าว่า เป็นไปได้ยากพุทธเจ้าค่ะ ใช่การเกิดเป็นมนุษย์นี่เป็นไปได้ยากนี่ แล้วก็พระพุทธเจ้าที่จะมาอุบัติในโลกนี้ก็ยากเช่นเดียวกัน แล้วก็ทำคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่จะแพร่กระจายรุ่งโรจน์ออกไปรุ่งเรืองออกไปทั่วโลกก็ยากเช่นเดียวกัน แต่ตอนนี้พวกเธอทั้งหลาย ได้ความเป็นมนุษย์แล้ว พบพระพุทธเจ้าแล้ว มีธรรมของพระพุทธเจ้าแล้ว ขอให้ตั้งอกตั้งใจปฏิบัติมันไม่ใช่ง่ายๆ อย่างที่พวกเธอว่านั่นแหละว่าได้เกิดมาเป็นมนุษย์จะได้เกิดมากันง่ายๆขอให้ตั้งอกตั้งใจปฏิบัติกัน ให้รักษาศีลนี่ให้รักษาศีลสมาธิปัญญาตัวนี้แหละคือมันเป็นมรรคมรรคก็คือการดำเนิน ไปถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ทั้งหลาย ก็หนีไม่พ้นอริยสัจสี่นั่นแหละนะอริยสัจสี่นั่นแหละนะอริยสัจสี่ก็คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนั่นแหละแต่ตัวมรรคนี่พระพุทธองค์เอามาไว้ตัวสุดท้ายนะคือทางเดินจริงๆเดินไปถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ ให้ทุกท่านนี้ให้ปฏิบัติกันให้ทุกพวกเธอทั้งหลายปฏิบัติกัน เราสาวกและก็ชุมชนประชาชนทั้งหลายเมื่อได้ฟังพระพุทธเจ้าเทศนาแล้วเมื่อครั้งสมัยพุทธกาลนั้นก็จะถือปฏิบัติกันนะถือปฏิบัติกันอย่างทั่วหน้าแม้แต่ศาสนาอื่นๆ ก็ยังบอกว่าก็ยังเชื่อในคำสอนของพระพุทธเจ้าเพราะว่าใหม่ๆก็ไม่มีความเชื่ออยากจะมาทดลองพระพุทธเจ้าเมื่อมาแล้วมาฟังแล้วมันเป็นคำพูดที่แตะต้องได้สามารถที่จะเรียนรู้ได้ เห็นผลได้กับตนเองจริงๆก็มานับถือศาสนาพุทธผลสุดท้ายแล้วศาสนาอื่นๆนี้ สูญหายไปก็มีครั้งสมัยพุทธกาลนั้นมีศาสนาอยู่ทั้งหมดหกสิบสองศาสนา นะและศาสนาพุทธตั้งขึ้นมาเป็นศาสนาที่หกสิบสาม หกสิบสามที่ทุกคิดดูที่เป็นศาสนาสุดท้ายนะ พระพุทธองค์ก็ สั่งสอนในสิ่งที่มันเป็นจริงให้รู้ลงที่กายกับใจเท่านั้นเองเนี่ยกายเราเคลื่อนไหวยังไงก็ให้รู้เท่านั้นเองเจ็บปวดตรงไหนก็ให้รู้เท่านั้นเองเรามาเปลี่ยนแปลงความเห็นตรงนี้เท่านั้นเองนะแล้วก็บอกว่าร่างกายของคนเราโดยเป็นแต่ธาตุสี่ดินน้ำไฟลมเท่านั้นเป็นแต่ของเน่าของเหม็นทั้งหลายเป็นแต่ของเน่าของเหม็นทั้งนั้นในร่างกายของเราที่เราได้ยึดถือมันไว้อยู่ทุกวันนี้เนี่ยถ้าหากใครได้เรียนรู้แล้วก็จะไปรู้ไปเห็นเช่นนั้นจริงๆว่ามันเป็นธาตุกรรมฐานสี่ดินน้ำไฟลมเท่านั้นเองเรามาหลงกับสิ่งเหล่านี้เราถูกสิ่งเหล่านี้แหละหลอกลวงเอาเราถูกสิ่งเหล่านี้แหละเล่นกลเอาอยู่ทุกวันทุกเวลาโดยซ้ำไปเรามาหลงกับสิ่งเหล่านี้เมื่อมาหลงกับรูปร่างหน้าตาของตนเองที่มันเกิดดับเกิดดับอยู่ตลอดทุกเวลาแล้วเนี่ยแล้วเราก็มาหลงกับเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณและก็มาหลงกับอารมณ์ทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้นที่เราใช้สอยกันอยู่ในโลกสมมุตินี้เมื่อเราหลงแล้วเราก็ไปยึดเอาสิ่งเหล่านี้หมด หากเรายึดแล้วเราก็ติดกับมันเมื่อเราติดกับมันเราก็มีภพมีชาติต่อไปอีกไม่สิ้นสุดสักทีเราหลงกับของปลอมทั้งนั้นไม่เคยมีใครคิดสลดหดหู่ภายในจิตในใจของตนเองเลยหากได้เรียนรู้คำสอนของพระพุทธองค์แล้วไม่นานดอกถ้าหากใส่ใจในการปฏิบัติแล้วก็จะเข้าใจตามที่พระพุทธเจ้าพระองค์ท่านตรัสสั่งสอนไว้จริงๆว่าร่างกายไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่เขาไม่ใช่เราจริงๆเป็นแต่ธาตุกรรมฐานสี่มันจะเห็นจะรู้ชัดเจนภายในจิตในใจของตนเองแล้วมันก็จะละสักกายทิฏฐิแล้วทีนี้ความเห็นผิดที่มันเห็นผิดมาเมื่อก่อนนั้นว่าร่างกายเป็นของตนนั้นก็จะมีความเห็นที่ถูกต้องขึ้นมาแล้วเป็นสัมมาทิฏฐิแล้วเมื่อเป็นสัมมาทิฏฐิแล้วก็ละสักกายทิฏฐิเมื่อละสักกายทิฏฐิเราก็ข้ามเข้ามาเป็นพระโสดาบันแล้วนี่มีความเห็นตรงนี้เท่านั้นเองมีความเห็นที่มันถูกต้อง นะวิจิกิจฉาศีลัพพตปรามาสนั้นเดี๋ยวมันก็ตามมาเองนั่นแหละนะเมื่อมันละสักกายทิฏฐิมีความเห็นชอบแล้วอย่างนี้แล้วเนี่ยมันจะหันเข้าหานามขันธ์ทันทีนะหันเข้าหานามขันธ์ทันทีมันจะไม่รอช้าแม้แต่วินาทีเดียวพอมันละสักกายทิฏฐิปั๊บมันจะหันเข้าหานามขันธ์ก็คือมันจะเห็นสังขารขันธ์ก่อน เห็นสังขารขันธ์ล่วงออกไปนี่แล้วก็ทีนี้ก็จะเห็นอารมณ์ทั้งหลายที่เราใช้สอยกันอยู่ในโลกนี้นะ เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปอยู่อย่างนั้นแหละทีนี้จิตใจเราก็จะรู้แล้วว่าสิ่งที่เราไปยึดถือนั้นมันไปยึดถือสิ่งที่เกิดดับเท่านั้นเองสิ่งเหล่านี้มันหลอกลวงเรา มันเล่นกลให้เราหลงไหลกับมันมันไม่ใช่ของเรานี่ กายของเราก็ไม่ใช่ของเราทีนี้มันจะรู้ชัดเห็นชัดเจนแล้วภายในจิตในใจของมันมันก็ไม่อยู่แล้วมันก็จะเกิดความเบื่อความหน่ายขึ้นมาภายในจิตในใจเมื่อเกิดความเบื่อความหน่ายขึ้นมาแล้วเนี่ยนะมันก็พยายามที่จะออกจากรูปตัวนี้แหละกับนามตัวนี้แหละเมื่อมันออกจากรูปจากนามได้แล้วนั่นแหละถึงจะปลอดภัยกันจริงๆถ้าหากยังไม่ออกจากรูปจากนามแล้วเนี่ยความปลอดภัยภายในจิตของตนเองก็ยังไม่มีเพียงพอต้องออกจากมันให้ได้การออกจากมันให้ได้นั้นก็ชี้ทางไว้ให้แล้วอย่างเสมอต้นเสมอปลายเมื่อได้มา หาหมอและก็ได้เทศให้พวกเราฟังแทบจะทุกวันเสาร์วันอาทิตย์โดยซ้ำไปหลายพรรษาที่ผ่านมานี้ นั่นแหละคือทางเดินนั่นแหละคือมรรค สำหรับ ศีลนั้นที่เราว่าเป็นมรรคเหมือนกันนั้นถ้าหากเราพยายามรักษาเมื่อเมื่อแรกๆแล้วต่อไปมันก็จะเป็นอัตโนมัติเปรียบก็เหมือนให้ทำความดี ความดีนี้เราก็ได้ยินมาตั้งแต่เด็กคนเข้าอนุบาลก็ถูกครู นะสั่งสอนอยู่ว่าให้ทำความดีนะใครอย่าทำความชั่วกลับมาถึงบ้าน นะพ่อแม่ก็สอนอย่าทำชั่วนะ เขาก็ทำความดีดีตัวนี้ยังไม่ดีพอเพราะเป็นดีที่ เป็นดีที่ถูกบังคับอยู่นะเปรียบก็เหมือนหนึ่ง ตัวกฎหมายทั้งหลายนั่นแหละบังคับเราอะ บังคับอย่าไปฆ่าคนนะอย่างเงี้ย ตัวกฎหมายตัวนี้แหละบังคับอยู่เนี่ย เป็นการบังคับเพราะมันยังเข้าไม่ถึงจิตถึงใจ มันก็เป็นคนดีมาเหมือนกัน ไม่ใช่ไม่ดีสอนอย่างนี้ก็ดีอยู่ไม่ใช่ไม่ดีแต่ถ้าหากการปฏิบัติจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ถึงใจความดีตัวนี้สักวันหนึ่งมันก็ไม่ดีได้เหมือนเดียวกันนะ กฎหมายมีไว้ตรากฎหมายไว้ห้ามไม่ให้ฆ่าคนแต่คนก็ยังฆ่ากันอยู่ เนี่ยหากเรามาเรียนรู้คำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ยนะมาเห็นการเกิดการดับแล้วหรือจิต ของเราบริสุทธิ์แล้วเป็นปกติดีแล้วไม่ต้องมีกฎหมายก็ได้ ไม่มีใครบังคับเลย มันจะไม่กระทำในสิ่งเหล่านี้เลยแม้แต่น้อยคิดเท่านั้นมันยังไม่คิดแล้ว ความดีก็อยู่ภายในจิตในใจของมันเอง ความดีนั้นเกิดขึ้นของมันเอง ภายในจิตในใจเพราะมันไม่ได้รับความโลภความโกรธความหลง ไม่ได้รับรับอารมณ์ทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้นที่ใช้สอยกันอยู่นี้แล้วเมื่อมันไม่รับอารมณ์แล้วมันก็เป็นปกติของมันมันก็อยู่ของมัน มันไม่ทำแล้วในสิ่งที่ไม่ดี นี่แหละความดีมันเกิดขึ้นจากตรงนี้เป็นดีที่สุดในตรงนี้ถ้าหาก จะพูดกันในโลกสมมุติก็เช่นนี้มันดีที่สุดในตัวนี้ นะแต่ถ้าหากว่าอยู่ใน การปฏิบัติแล้วเมื่อเราไปถึงแดนที่ปลอดภัยได้แล้วดีที่สุดนี้เราไม่พูดกันแล้วมันไม่มีแล้วคำว่าดีที่สุดก็ไม่มี เมื่อไปถึงกันได้แล้วเนี่ยนะสติก็ยังไม่มีเลยปัญญาก็ยังไม่มีเลยสมาธิก็ยังไม่มีเลย หายไปหมดบาปบุญก็ไม่มีเลยอย่างที่พวกเราได้ยินกันอยู่บ่อยๆนั่นแหละว่าอยู่เหนือบาปเหนือบุญนั่นแหละนะแต่มันไม่ได้อยู่เหนือบาปเหนือบุญอะไรสักอย่างบาปบุญนี่มันไม่มีอยู่ภายในจิตในใจของเราเลยมันมีอยู่ข้างนอกต่างหากล่ะถ้าเรายังเอาบุญเอาบาปอยู่เราก็ไปเสวยผลบุญผลบาปอยู่เท่านั้นเองเนี่ยเมื่อเสวยผลบาปผลบุญอยู่เราก็ไปรับกรรมตามนั้นเนี่ยผลบาปก็ไปลงอบายผลบุญก็ไปอยู่สวรรค์หรือกลับมาเป็นมนุษย์เท่านั้นเองแต่เราปฏิบัติกันแล้วเนี่ยจิตเราผ่องใสแล้ว เราไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีกแล้วเราจะมีแต่รู้เฉยๆเท่านั้นเองไม่มีบาปไม่มีบุญ ไม่มีศีลไม่มีสมาธิไม่มีอะไรสักอย่างภายในจิตในใจมันจะไม่มีแต่มันจะเป็นดีที่สุดอย่างที่พูดในโลกสมมุติ สมมุติกันนั่นแหละมันไม่มีอะไรที่มาแตะต้องแล้วกฎหมายก็ไม่ต้องมีมาบังคับแล้ว มันจะไม่ทำของมันเองเพราะมันมีแต่รู้เฉยๆเท่านั้นเองทุกสิ่งทุกอย่างก็ได้แต่รู้สักแต่รู้สักแต่เห็นเท่านั้นเองวิธีการทั้งหลายก็ได้แนะนำได้ชี้ทางพวกเรามากันอย่างต่อเนื่องแล้วก็ขอให้นำกลับไปปฏิบัติอย่าละเลยเมื่อได้เกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนามีธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้วนับว่าเป็นผู้ที่โชคดีที่สุดแล้วขอให้ตั้งใจปฏิบัติกันเถอะแล้วเราจะต้องไม่ได้กลับมาเวียนว่ายตายเกิดกันอีก ผู้ที่ไม่กลับมาเวียนว่ายตายเกิดนั่นอีกนะพระพุทธองค์เปรียบไว้ว่า มากกว่าเม็ดทรายที่อยู่ในแม่น้ำคงคาด้วยซ้ำไปคิดดูขอให้ตั้งใจปฏิบัติกันเท่านั้นอย่าไปปรารถนาเป็นเทพเป็นพรหมเลยนั่นแหละเมื่อผู้ที่ไป ถึงยังแดนที่ปลอดภัยได้แล้วถึงมองเห็นเหล่าผีทั้งหลายเหล่าเทพเหล่าพรหมทั้งหลายเขาก็มีทุกข์ของเขาอยู่พระองค์ถึงไม่ต้องไปกราบไหว้หลอกเหล่าเทพเหล่าพรหมทั้งหลายและผู้ที่ไปถึงก็อยู่ในจิตในใจชัดเจนว่าสิ่งเหล่านี้เราพึ่งไม่ได้ พึ่งไม่ได้ทำไมมนุษย์ถึงไปกราบไหว้มัน เมื่อก่อนอาตมาตอนที่ยังไม่ได้เรียนรู้ทำคำสอนของพระพุทธเจ้าก็ไปกราบไหว้สิ่งนี้อยู่ นะอธิษฐานต่อสิ่งนี้อยู่ นะแต่พอตัวเองปฏิบัติแล้วนี่มันจะปล่อยวางของมันไปเองหากได้เข้าแดนที่ปลอดภัยได้แล้วสิ่งเหล่านี้เขาก็เป็นสิ่งเหล่านี้เท่านั้นเองมันก็อย่างมนุษย์เกิดมาแล้วก็เป็นมนุษย์นี่มนุษย์ทำคุณงามความดีก็เกิดเป็นเทวดา เกิดเป็นเทวดาก็เกิดเป็นพรหมบ้างเมื่อหมดอายุขัยเขาก็มีสิทธิ์ลงมาเป็นมนุษย์มีสิทธิ์เป็นเดรัจฉานมีสิทธิ์ลงนรกได้เช่นเดียวกันพวกเรายังไม่รู้กันไม่ได้รู้ภายในจิตในใจก็ยังไปพึ่งยังไปเกรงกลัวสิ่งเหล่านี้อยู่นี่เราไม่ได้ดูถูกดูหมิ่นผู้ที่อยู่ภพที่เขาเรียกกันสมมุติกันว่าเบื้องสูงแต่จะพูดความจริงให้ฟังเท่านั้นเองว่ามันจะเป็นเช่นนี้นะ ถ้าหากเราปฏิบัติแล้ว เสมอต้นเสมอปลายแล้วเข้าไปแดนที่ปลอดภัยได้แล้วก็จะเป็นเช่นนี้กันหมดทุกๆคนนะเอาละวันนี้ก็ขอยุติแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะขอให้ทุกท่านจงเจริญสุข เจริญในธรรม ยิ่งยิ่งขึ้นไปเทอญ